ครับตอนนี้อยู่ริมน้ำนะครับ หน้า บริเวณเทียบท่าเรือฮอยอันในสมัยก่อนนะฮะตอนนี้มีสะพานสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเชื่อมกับฝั่งโน้น ฝั่งโน้นจะเป็นร้านอาหารนะครับส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารบางแห่งก็มีที่พัก นะครับ บริเวณริมน้ำนี่จะค่อนข้างมืดนะครับเพราะเขาเจตนา ให้ เน้นโคมไฟนะครับ เน้นโคมไฟเป็นหลักเพื่อจะสร้างบรรยากาศในสมัยเก่าๆสังเกตว่าไฟใหญ่เขาจะไม่เปิดนะครับแล้วก็ไฟขาวจะถูกปิดเอาไว้ โดยส่วนใหญ่จะเน้นเป็นไฟเหลืองสะพานนี้เป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาใหม่ บริเวณนี้จะเป็นท่าเทียบเรือของสมัยก่อนนะ ซึ่งก็จะมีเรือจำนวนหนึ่งมานะครับ เมื่อก่อนเอ่อภาพเรือตรงนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ได้ส่วนหนึ่งคิดว่าคงสร้างไว้สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นบริการนักท่องเที่ยวให้เห็นบรรยากาศของสมัยก่อน เมื่อหลายร้อยปีก่อนที่มีเรือ สำเภาจำนวนมากนะครับมาขึ้นล่องค้าขาย ระหว่างมะละกาซึ่งเป็นเป็นมาเลเซียและอินโดนีเซียในปัจจุบันกับเมืองจีนและญี่ปุ่น
Bánh chưng đây, chả đây. Bánh chưng đây, chả đây.
ไม่ตรงนี้จะ
Bánh chưng đây, chả đây. Bánh chưng đây, chả đây.
นี่จะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มากับทัวร์ชาว ชาวต่างชาตินะครับจะมีบริวารมีบริการ สามล้อนะครับ วิ่งชมเมือง ในช่วงเย็น ถ้าน้ำตรงนี้ในช่วงที่น้ำขึ้นนะครับน้ำจะขึ้นท่วมถนนนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะขึ้นมาแล้วแล้วก็ลงมาแล้วหรือเปล่า ครับ
Bánh chưng đây, chả đây. Bánh chưng đây, chả đây.
ตรงนี้จะเข้าถนนเส้นกลางของเมือง นี่เป็นท่าน้ำ